เอาละฮะสวัสดีฮะวันนี้ผม มันยังรกอยู่นะอย่าไปสนมันนะวันนี้ผมมีอะไรมานำเสนอเว้ย ฮะได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหมใช่มันคือแมวฮะ แมวมันคือแมวที่ไหนไม่รู้เว้ย ผมจะเรียกมันว่าปิ๊ปปี้แล้วกันนะ แมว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  มันเป็นแมวจรเว้ย นะ คือดูดู ดูท้องฟ้าดิมันมีลมด้วยนะ เป็นแมวที่ไหนไม่รู้ฮะตัวนี้มันผอมมากเลยนะ เนี่ยมันมันมานอนตรงนี้เว้ย เนี่ยนะมันนอนใต้ตรงเนี้ย นะซึ่งมันเป็นแมวที่ไหนไม่รู้เว้ย หนูเป็นแมวใครครับลูกเป็นแมวจรจัดที่ไหนแมววัดใช่ไหมมันผอมมากเลยครับผมได้เอาน้ำให้มันกินแล้วเว้ยมันดูมันมันหิวน้ำมาก นะ แมวน้อยไม่น้อยแล้วแหละ ดูดูมันผอมมากนะ บ้านผมก็ไม่มีอะไรกินเว้ยผมเลยไม่รู้ผมก็ให้แต่น้ำมันตอนเนี้ย นะ ทำไมลูกลูกผอมแบบนี้ฮะ อะไรฮะ ออนตีนถู หน้าถูตีน ดูเหมือนมันจะมีความสุขนะ ผมเพิ่งเจอมันวันนี้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราหาอะไรให้มันเล่น อะไรที่มันถูกถูก อ่า อะไรดีปะอะไรที่มันยาวๆอ่ะมีไหม หนูอยากเล่นอะไร อ้อน <laughs> น่ารักจังเลย ทำไมผอมได้ขนาดนี้นะฮะไปอยู่ที่ไหนมา แมวใครก็ไม่รู้ฮะดูมันมีแผลตรงนี้ด้วยนะ อ่า มันมอมแมมมากเลยเว้ย นะ จริงผมเอาน้ำให้มันกินน้ำตรงนี้เว้ย นี่นี่ มันมันตามผมมาเห็นไหม นั่นน่ะเนี่ยผมใส่จานให้มันกินเลย นะ เนี่ยผมน้ำตรงนี้แหละเนี่ยเนี่ยน้ำตรงนี้แหละ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันตามเราเห็นไหม ตามพ่อมาอะไรพ่อมา อ้อนตีน นี่ฮะมันจะล้อมรอบเราเว้ยเรา เราตกเป็นทาสนายแล้ว ตัวผู้ตัวเมียไม่รู้เว้ย น่ารักจังเลย เดี๋ยวหาอะไรให้มันเล่นก่อน นี่ได้ไหมวะ ต้องได้ดิ อ่าได้ นี่แหละนี่เป็นอาวุธล่อแมวนะ ดูซิว่ามันจะเล่นไหม นี่ นี่ เห็นไหม เห็นอะไรไหม เอาไม่เล่นนะ เอาลูกไปเล่นนะเอา เอาแปลกไง สงสัยมันอยากจะกินข้าวฮะ คือประเด็นผมก็ไม่มีอะไรกินเหมือนกัน <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรให้มันนะ ตอนแรกผมเอาขนมให้มันแล้วเว้ยแล้วมันไม่กิน ทำไมไม่กินอะไรล่ะ กินแต่น้ำเลย อยากกิน อยากกินไก่ครับ อยากกินปลาทู อืมเป็นตัวผู้ตัวเมียเนี่ยไม่รู้เว้ย มันตัวเมียนะครับ ใช่ อืม มาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยฮะมาอยู่ใต้ตรงนี้ได้ไง เฮ้ยทำไมไม่ยอมเล่นอะไรเลยล่ะ ไปเล่นตรงนู้น อืม เกาคางหน่อย <laughs> ก็เหมือนแมวทั่วไปอะแต่มันผอมมาก นี่นี่เล่นนี่ ไป ไป ไม่สนใจเออ โอ้ อะไรวะ มีอะไรให้มันเล่นได้บ้างไหม นี่อ่ะ อ่ะผ้าแมสเก่าๆผ้าแมสที่ใช้มาแล้วเป็นหนึ่งอาทิตย์ นี่เล่นไหม ไม่เล่นเออ อันนี้เป็นแมสเก่านะฮะ ไม่ใช่แมสใหม่ๆเราเอามาเล่นนะ แมสใช้ใช้หนึ่งอาทิตย์แล้วก็ทิ้งฮะ ใส่แมสใส่แมสเฮ้ยอย่ากัดกัดทำไมล่ะฮะ นี่นี่ กินไหม ไม่กินเออ กินไม่ได้นะ ทำอะไรจะทำอะไรนะฮะ อะไรทำอะไร นี่มันกัดมันกัดมันคิดว่าของกินมั้ง ให้มันกัด จะกัดนิ้วเหรอ เฮ้ยมันกัดนิ้วผมกัดทำไมหิวข้าวเหรอฮะ เราก็ไม่มีอะไรกินนะ อย่าเพิ่งมาขอเรา แล้วเรามีปลาทูสักสองตัวจะให้ เข้าใจไหมแน่ตอบเข้าใจ แมว หรือมันตอบว่าไม่วะ นี่นี่มานี่ มานี่เฮ้ย ปิ๊ปปี้ผมจะเรียกมันปิ๊ปปี้ น่ารักจังเลย แมวใครก็ไม่รู้แมวจรที่ไหนก็ไม่รู้ มันจะเป็นแมววัดนะฮะ เนี่ยเนี่ยบ้านผมอยู่ข้างวัดเนี่ยเห็นไหม แน่ มีเทวดานั่งล้อมรอบรั้วด้วยนะ เข้ามาในบ้านยังไงออกมาแมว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  ออกมา นี่นี่นี่มานี่ เอาไม่ฟังอะไรเว้ย มันมันต้องการอาหารนะ ประเด็นประเด็นของผมคือไม่มีอาหารเหมือนกัน ช่วงนี้ก็มันมีคลิปจะลงนะฮะก็เลยมาถ่ายแมวเล่นเนาะพอดีเห็นแมวก็สงสารมัน ก็อยากจะเลี้ยงมันไว้แต่ก็ไม่ได้มีเวลาให้มันนะครับ แมวไข่เนี่ย น่ารักจังเลย อ้อน อ้อนนี่เกาแคงรู้สึกฟินไหมล่ะ หืม เอาเอาเอา ไปถูกับประตูนั่น ไอ้ อะไร นี่แมว มันนั่งละ เลีย เลียเย็นไหมบ้านเราเย็นไหม ถึงมันจะโสโครกไปสักหน่อยก็เถอะไม่ว่ากันนะ อืมไม่นี่ไม่ อืม อ่ะไม่มีอะไรละ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะ กับในยามเย็นเวลาบ่ายสามสามสิบห้า นะอะไร ถูประตู ถู เอาละฮะใครชอบคลิปนี้เดี๋ยวก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะกดแชร์ด้วย กดติดตามด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะฮะเพื่อที่มันจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ของผมมันจะแจ้งเตือนให้นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละกับสายลมที่ ผิวสวย นะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับกูมีคลิปลงละนี่ถ้าใครปิดปิดกล้องหน่อย โอ้โหไม่ปิด